แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเยียวยาประกันสังคมรอบใหม่สำหรับอาชีพอิสระคนกลางคืนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจข่าวประกันสังคมนะคะ โดยได้อัปเดตว่าอัปเดตแล้วกลุ่มเยียวยารอบใหม่รับ 5,000 บาทต่อคนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โดยได้อัปเดตว่าโอนให้รอบที่ 4 วันที่ 21 มกราคม 2565 นะคะ ข่าวด่วนอัปเดตแล้วสถานะรับเงิน 5,000 บาทเยียวยากลุ่มอาชีพกลางคืนสำหรับผู้ที่ตรวจสอบสิทธิสถานะอัปเดตล่าสุดของตนเองนะคะ และได้รับข้อความว่าได้รับสิทธิ์จะโอนเงินในวันที่ 21 มกราคม 2565 เป็นข้อมูลณวันที่ 19 มกราคม 2565 นะคะ แสดงความยินดีกับคนที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจข่าวประกันสังคม